ครับ
กลับมาคุยกันในช่วงท้ายของข่าวฟ้ายามเย็นนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ติดตามความคืบหน้าเรื่องของการคุมตัว หก นักศึกษาอุเทนถวายเพื่อฝากขังศาลอาญานะคะ ก็วันนี้พนักงานสอบสวนสน.หัวหมากค่ะ ได้คุมตัวนายกบินจิโรจน์มนตรีอายุ ยี่สิบ ปี กับพวกรวม หก คน จากอุเทนถวายนะคะ ที่เอ่อเป็นผู้ต้องหาค่ะ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะคะ ไปฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน เพราะว่ายังสอบสวนไม่เสร็จนะคะ หลังจากร่วมกันก่อเหตุยิง นายพัชระกัมพลาสิริ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพเสียชีวิตบริเวณท่าเรือศรีบุญเรือง ย่านรามคำแหง และก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยยิงนายพลวัฒน์จันวิเศษ และก็นายชิษณุพงศ์ศรีคชา จากเทคโนโลยีปทุมวันเสียชีวิตที่บริเวณรถไฟบางซื่อเมื่อเย็นวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัวค่ะ เพราะว่าคดีนั้นมีอัตราโทษสูง เกรงว่าถ้าหากว่าปล่อยตัวไปแล้วผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้ โดยศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ ขณะที่วันนี้มีกลุ่มนักศึกษาซึ่งเป็นเพื่อนเดินทางมาที่ศาลในวันนี้ด้วยนะคะ
ฮะ
ส่วนเรื่องของการที่จะมีการปิด สถาบันที่มีการตีกันเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือกกอ.บอกว่าได้มีการกำชับกับผู้บริหารของเทคโนปทุมวัน แล้วก็ อุเทนถวายแล้วว่าให้มีการดูแลนักศึกษาของตัวเองอย่างเข้มงวด พร้อมทั้งรายงานสถานการณ์ต่างๆ และมาตรการต่างๆ มายังสกอ.โดยด่วนค่ะ ซึ่งหลังจากนี้หากพบว่ายังมีปัญหานักศึกษาตีกันอีก โดยเฉพาะการทำร้ายร่างกายข้ามสถาบันไม่ว่าสถาบันไหนก็ตามต้องมีการสั่งให้ยุติการดำเนินการของสถาบันนั้นๆ ซึ่งสอดรับกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์นะคะ ที่บอกว่าถ้าหากว่าสถาบันไหนตีกันจะสั่งปิดทันที ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทางสกอ.ไม่มีอำนาจสั่งปิดสถาบันค่ะ เพราะว่าอำนาจสั่งปิดนั้นอยู่ที่สภามหาวิทยาลัย ซึ่งที่ผ่านมาทางสถาบันก็เป็นผู้สั่งปิดเองอยู่เป็นระยะระยะเมื่อเกิดเหตุการณ์ แต่เนื่องจากเวลานี้พลเอกประยุทธ์ได้ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็ยังมีคสช.อยู่ด้วย ก็เลยจะอาศัยอำนาจของคสช.ในการสั่งปิดสถาบันได้ แต่คงเป็นการปิดชั่วคราวจนกว่าสังคมจะไว้วางใจและไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่การปิดถาวรไปเลยค่ะ
ครับ
อืม พี่ต้นว่างไหมอ่ะ
ทำไมครับพี่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยา
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์อาทิตย์
ครับ อาจารย์อุบลแห่งบ้านสวนพีระมิดเนี่ย
<laughs> ผม
เชิญร่วมพิธีติดเนตรของท่านพ่อดตาจินินฮะ
ตาตาจีนินมาอีก
ใช่ฮะฮะ คุณต้นเห็นคุณต้นสนใจอยู่นะครับ เลยรีบมาบอกข่าวกลัวจะพลาดนะฮะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ บ้านสวนพีระมิดเนี่ย
ครับ
เป็นสำนักที่หลอกคนนะนะครับพูดตรงๆตรงนี้เลย
แล้ว คุณต้นอาจารย์อุบลกับท่านพ่อหน้าเหมือนกันมากเลย นี่ท่านพ่อดตาจินินนี่อาจารย์อุบลฮะ
นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะตาตาตาจินินนั่นน่ะ
ฮะ ดตาจินินดูนะครับ ดูนะฮะ นี่หน้าท่านพ่อ นี่หน้าอาจารย์อุบลนะฮะ เห็นไหมครับ
ดูคิ้วแกสิ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ต้องอธิบายนิดนึงเผื่อว่าใครที่ไม่รู้ว่าอาจารย์อุบลคือใคร อะไรตะจีจีนินจีนินเนี่ยคือใคร
คือตุ๊กตาปูนปั้นที่นั่ง ที่ที่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางท่านั่งเห็นไหมฮะอ่านั้นน่ะคือตาตาจินิน
นั่นแหละคือท่านพ่อ ฮะ
คืออะไรคะ
เขานับถือตาตาจินินไอ้บ้านสวนพีระมิดเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ค่ะ
ตาตาจินินเนี่ยเป็นอะไรนะพี่ปูเป็นศาสดาของบรมศาสดา
เป็นบรมครูของศาสดาทุกองค์เลยทุกศาสนาเลย
เออ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระเยซูพระนบีมูฮัมหมัด
ครับ ครับ มูฮัมหมัด ครับ
แล้วอาจารย์อุบลเนี่ย แกบอกว่าถ้าไปไหนไม่รอดเจอปัญหาในชีวิตให้หลับตาแล้วภาวนาอาจารย์อุบลช่วยด้วย
แต่ผมให้ความเป็นธรรมนะผมเคยเจออาจารย์อุบลอาจารย์อุบลบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อืม
เออ
ลูกศิษย์เขาไปบอกต่อๆกัน
อ๋อ
คือลูกศิษย์เนี่ยเขาจะมีเหรียญมีเหรียญเป็นสฟิงค์บ้างเป็นพีระมิดบ้างเนี่ยเขาก็จะกำเหรียญแล้วก็นึกถึงหน้าอาจารย์อุบลแล้วบอกว่าอาจารย์อุบลช่วยด้วย
สฟิงสฟิงฟาโรห์
แล้วเขาก็หายเขาก็บอกกันปากต่อปากอันนั้นไม่ใช่อาจารย์อุบลเป็นคนเริ่ม
แต่ถ้าอาจารย์อุบลตัวจริงต้องขายขวดน้ำหอมที่ใส่น้ำมนต์
อ่า น้ำอภิญญา น้ำอภิญญาน้ำที่เกิดจากพลังพีระมิดมันรวมกันแล้วลงไปที่น้ำเกิดพลังนะฮะ
พี่ปู
ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับขออภัยจริงๆ
อะไรเราแค่ชวนให้ต้นไป
คือเดี๋ยวพี่ปู
วันไหนวันไหนเผื่อ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
พี่ปูสิบยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวพี่ปูจะมีเรื่องวัดหอกรองใช่ไหม
อย่าให้เห็นในคลิปนะ อย่าให้เห็นในคลิป ครับ
ผมว่าเรื่องของพี่ปูเรื่องต่อไปอ่ะเป็นเรื่องยึดเหนี่ยวพวกเรามากกว่า
ค่ะ
คืออย่างนี้
อ่าตาตาจีนินอะไรนี่
ท่านผู้ชมเนี่ยดูรายการข่าวฟ้ายามเย็นวันที่เรารายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเข้าทำงานในกระทรวงวันแรก
ฮะ
ค่ะ
ท่านก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเจ้าพ่อหอกลองอยู่ด้วย
เออ
ท่านผู้ชมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องไปไหว้เจ้าพ่อหอกลองท่านเป็นใครเหรอก็เลยถามมาว่าให้ผมไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับอย่างนี้สมัยรัชกาลที่หนึ่งย้ายเมืองหลวงข้ามมาจากฝั่งธนบุรีมาอยู่กรุงเทพเนี่ยท่านก็สร้างวังแล้วก็
อืม
ข้างๆวังบริเวณใกล้ๆวัดโพเนี่ยท่านได้สร้างหอกลองขึ้นมานะจะมีสามชั้นเอากลองสามใบแขวนไว้ ใบหนึ่งเรียกว่า ย่ำพระสุรสีอันนี้ตีบอกเวลา ถัดมาชื่อว่าอัคคีพินาศอันนี้เตือนเวลาไฟไหม้อีกใบหนึ่งชื่อว่า พิฆาตไพรีอันนี้เตือนเวลาจะทำสงครามหรือข้าศึกมาประชิดเมือง
อืม
คนที่คอยไปตีเนี่ยก็จะเป็นนักรบด้วยวันหนึ่งคนที่ไปตีเนี่ยก็ตกลงมาตาย
โอ้
เขาก็เลยสร้างเป็นศาล เป็นเสมือนศาลเทพารักษ์เอาไว้
ค่ะ
และต่อมาเมื่อท่านสร้างศาลหลักเมืองเนี่ยก็ยังสร้างศาลพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปแล้วก็พอมารวมกับศาลเจ้าพ่อหอกลองเนี่ยก็เลยมีเทพารักษ์ประจำเมืองอยู่รอบวังเนี่ยห้าศาล
อืม
อืม
จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่สามที่สี่เนี่ยก็มีการรวมเอาเทพารักษ์เหล่านี้มาอยู่ในศาลเดียวกันข้างๆศาลหลักเมืองทุกวันนี้ถ้าใครไปไหว้ศาลหลักเมืองจะเห็นสองหลักหลักเดิมเป็นของรัชกาลที่หนึ่งหลักต่อมาเป็นของรัชกาลที่สี่ที่มีการปรับดวงเมืองใหม่ แล้วใกล้ๆกับศาลหลักเมืองจะมีอีกศาลหนึ่งเป็นที่รวมของเทพารักษ์เหล่านี้นะครับทั้งห้าท่านพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเจ็ดตะคุปพระการชัยศรีเจ้าพ่อหอกลองนะครับแต่ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย หลังจากที่กรมการรักษาดินแดนเขาไปใช้พื้นที่ในสวนเจ้าเชษฐ์สมัยรัชกาลที่ห้า
อืม ฮะ
ตั้งเป็นกรมการรักษาดินแดนเนี่ยนะครับ ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะเคยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็คือเจ้าพ่อหอกลองเพราะฉะนั้นเขาเลยสร้างศาลขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้ปั้นรูปอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นรูปชายโบราณนั่งอยู่ขัดสมาธิมีผ้าพาดบนบ่า
ครับ อืม
แต่ว่าเขาย้ายที่ไปอยู่ข้างหลังกรมการรักษาดินแดนริมคลองหลอดตรงข้ามวังบ้านหม้อ
อืม
ทุกวันนี้ประชาชนก็จะไปไหว้เจ้าพ่อหอกลององค์นี้ที่ศาลเจ้าพ่อหอกลอง
อืม
แล้วก็ขออะไรสำฤทธิ์ผลแล้วจะแก้บนด้วยประทัดกับว่าวนะครับ
อ
ฮะ
ส่วนืเจ้าพ่อหอกลองที่พลเอกประวิตรไหว้นั้นกระทรวงกลาโหมสร้างเองเนื่องจากว่ารำลึกถึงผู้ที่เป็นนักรบคอยตีกลองเตือนเหตุเพศภัยคนนั้นแหละที่เสียชีวิตก็
ม
อืม
เลยสร้างเป็นศาลเจ้าพ่อหอกลองไว้ในกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ข้าราชการทหารของกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้แสดงความเคารพและรำลึกถึงว่าบ้านเมืองเราที่มาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยมันมีนักรบที่พลีชีวิตปกบ้านป้องเมืองมาแล้วไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเพื่อที่จะย้ำจิตใจของความเป็นนักรบให้แก่ทหารเพราะฉะนั้นชาวบ้านไหว้ที่ศาลนี้นะครับริมคลองหลอด ทหารไหว้ในกระทรวงกลาโหมที่พลเอกประวิตรไหว้นั่นนะคือในกระทรวงกลาโหมไม่ใช่ที่ศาลที่อยู่ในรูปนี้
ค่ะ อ
ที่มาก็เป็นื
อืม
ม
เช่นนี้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมเรียนตรงๆนะครับดีใจมากที่พี่ปูจิตรกรบุษบาอยู่ในรายการข่าวฟ้ายามเย็นกับผมนี่แหละคือผมได้ความรู้มากจริงๆนะครับตั้งแต่พี่ปูมาวันแรกยี่สิบเจ็ดสิงหาคมจนวันนี้
ครับ
ผมรู้ไปประมาณสักห้าสิบเรื่อง คุณผู้ชมถ้าอยากรู้อะไรดีๆอย่างนี้อย่าเปลี่ยนไปช่องอื่นห้าโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันเปิดมาช่องนี้
ครับ
อาร์ เอส เก้าสิบสาม
ค่ะ
แกมมี่ สองสี่หก
ค่ะ
พีเอสไอ
ไอ พีเอ็ม
สองหนึ่งศูนย์
ไอ พีเอ็ม
ไอพีเอ็ม หกสิบสาม
ค่ะ
ตระกูลแซดทั้งหลาย
ตระกูลแซดทั้งหลายหนึ่งเก้าศูนย์ส่วนใครที่ไม่บรรจุเคลี้ยงทิ้งกล่องไปเลย
ครับ ครับ <laughs> แล้วควรดูเราอย่างเพ่งพินิจเหมือนที่กสทช.ดูนะครับเขาจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
นั่นละใกล้แล้วใกล้แล้ว
จริง ค่ะ มาดูข่าวฟ้ายามเย็นเนี่ยไม่ได้แต่เรื่องข่าวอย่างเดียวได้เรื่องราวประวัติศาสตร์ดีๆแบบนี้จากพี่ปู
ครับ ครับ
ฮะ
ได้รับรู้เรื่องลึกเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ
ฮะ
ครับ
การเมืองเรื่องของสังคม
อืม
แล้วก็ยังมีคลิปดีๆมาให้ได้น้ำตาไหลกันทุกวันอย่างประทับ
อืม
ครับ
ใจด้วยนะคะแล้ว
อืม
อย่าลืมทำแล้วส่งมาให้เราด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ ใช่ค่ะคุณส่งมาได้ทุกคนรักในหลวงเหมือนกันและพวกเราก็น่าจะสามารถที่จะได้แสดงออกความรักที่มีต่อพระองค์ท่านได้เหมือนเหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีข่าวดีๆอะไรเนี่ยเราก็จะมาบอกคุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันอย่างเช่นพรุ่งนี้ใครอยากกินลองกองแล้วเป็นลองกองที่มาจากชาวสวนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ลองกอง
พี่น้องชาวสวนจะขึ้นมากรุงเทพแล้วจะมาขายลองกองพรุ่งนี้ รถลองกองจากจังหวัดยะลาค่ะ จะมาขายที่การบินไทยสำนักงานใหญ่วิภาวดีรังสิตนะคะ
อืม
ไปช่วยอุดหนุนกันได้ค่ะ สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวสวนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันได้นะคะ
ตอนผมทำรายการวิทยุเนี่ยเขาก็ติดต่อมาให้ช่วยประชาสัมพันธ์
อืมอืม
ค่ะ
คือตอนนั้นสถานการณ์รุนแรงมาก เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถเข้าไปที่สวนของตัวเองได้ ไม่มีโอกาสไปฉีดยาฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าการที่ไม่ได้เข้าไปอย่างนั้นมันทำให้ลองกองเขาหวานมากเลย
อ
เขาทำปลอื
อ้าว
ม
ดสารพิษแล้วมันหวานธรรมชาติ
อ๋อใช่ใช่
คือมัน
เลย
ใช่
เติบโตโดยธรรมชาติอืม
ใช่แล้วเวลาจะไปเก็บเนี่ยต้องให้ทหารเนี่ยคุ้มครองเข้าไปแล้วเก็บลองกองแล้วออกมา
ลำบากเนอะ
พอออกมามันก็ไม่มีที่ขายอีก เพราะว่าในพื้นที่เขาก็ทุกคนก็ปลูกลองกองกันทั้งนั้น
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยต้องช่วยกันแล้วท่านจะได้กินลองกองคุณภาพดี
ฮะ
แล้วก็สดจากสวนเลยนะครับแล้วชาวสวนเขาก็จะได้ราคาดีกว่าที่ขายที่หน้าสวนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าหาว่าขออย่าหาว่าตะกะเลยนะสังหรณ์ว่าพรุ่งนี้ฟ้าวันใหม่มีลองกองกินนะ
ครับ ถ้าจะได้กินนะฮะ
เออ
แผนลึกนะเนี่ยคุณต้น
แต่แต่ใครผ่านไปแถวนั้นเนี่ย แวะไปอุดหนุน
แวะอุดหนุนเถอะครับแวะอุดหนุน
ครับ
นะคะ เพราะว่าพี่น้องชาวสวนเนี่ยคือดีอย่างเพราะว่าเขาสามารถมาพบกับผู้ซื้อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครับ ไม่ต้องผ่านใคร
ครับ
ราคาเขาก็จะได้เต็มๆด้วยนะคะ
ครับ นะ
เอ่อ พูดถึงภาคใต้ อ่ะ มีข้อ ข้อ ข้อ มีข่าวนิดนึงว่าวันนี้รถไฟตกรางนะคะ ประชาสัมพันธ์เผื่อว่าใครจะต้องเดินทางไปทางยะลาหรือว่าสุไหงโกลกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ รถไฟขบวน สี่ห้าสอง สุไหงโกลก นครศรีธรรมราชตกรางนะคะ ระหว่างสถานีท่าแมงลักและสถานีจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าทำให้ต้องทำการเก็บกู้ขบวนรถไฟและซ่อมแซมรางรถไฟที่ชำรุดเสียหาย ต้องประกาศหยุดเดินรถในขบวนรถด่วนทักษิณขบวนที่ สามสิบแปด สุไหงโกลกกทม ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลกกทม รวมทั้งขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยะลากทม ในวันนี้ทั้งหมดค่ะ โดยรถด่วนและรถเร็วกทมสุไหงโกลกและกทมยะลาจะมีการติดตามความคืบหน้าในการซ่อมบำรุงก่อนจะแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าจะสามารถให้บริการได้เมื่อไหร่ค่ะ
ฮะ
ส่วนที่วัดเกาะแก้วสบายใจได้แล้วนะครับ เมื่อวานที่มีข่าวว่าท่านเจ้าวาดไปชี้ชี้ว่าโอ้โหพระก็ดีเทวดาก็ดีถูกตัดเศียรไปหมดเลย กรมศิลปากรเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ บอกว่าไม่มีการตัดเศียรหรอกแต่ว่าปูนปั้นลอยตัวพวกนี้บริเวณคอเนี่ยจะเปราะบางมาก เพราะฉะนั้นก็หักเองหักลงมาเองตามธรรมชาติ แต่ว่าหักเนี่ยใครเก็บไปก็ไม่รู้นะครับ ก็สมควรที่จะต้องได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่เท่านั้นเองเนี่ยที่เห็นเป็นปูนปั้นประดับหน้าบันทั้งหลายเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าอาวาสท่านเป็นเจ้าวาสใหม่เพิ่งมาอยู่ไม่กี่ปี มาถึงก็ไม่ทันเห็นท่านก็เลยคิดว่าโอ๊ยสงสัยคนใจบาปหยาบช้า มันมาหักคอเทวดากับพระพุทธรูปที่ประดับอยู่บนหน้าบันเอาไปหมด แต่จริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ บริเวณคอเนี่ยมันเป็นส่วนที่ปูนบางที่สุดเลย แล้วถ้าช่างไม่มีขอเกี่ยวหรือว่ามีไม้เป็นแกนในเนี่ยคอก็จะหักตกลงมาเองนะครับจำเป็นต้องซ่อมใหม่ทั้งหมดครับ
ครับ อืมเราก็รับใช้คุณผู้ชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วมั้งครับคุณห
อืม
ฮะ
นิง
มีมีมีเวลาต่อเขา
อ๋อมีเวลาต่อ
เอาเหรอ
เขาให้ถึงทุ่มยี่ห้าเลยวันเนี้ยใจดี
นึกนึกว่าต้องเข้าวัดโธ
อ้าว <laughs> อย่างนั้นก็
<laughs> เดี๋ยวได้เข้าเดี๋ยวได้เข้าแน่ค่ะวันนี้รอติดตาม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณวรวีมะกุดีครับ
ค่ะ
คุณนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผลงานคุณสุดยอดคุณเป็นผู้ที่บริหารสมาคมได้เก่งมาก
อืม
วันนี้ ทีมชาติไทยฟุตบอลผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่เกี่ยวเพราะคุณวรวีไม่ได้ทำผู้หญิง
ครับ ฮะ
หมายถึงไม่ได้ทำทีมฟุตบอลผู้หญิงนะครับ
<laughs> แต่แกทำผู้หญิงนะฮะ
แต่เวลาที่ทีมฟุตบอลหญิงได้ได้ได้รางวัลหรือได้อะไรแกก็จะบอกผลงานแกซึ่งจริงๆไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ผลงานแกจริงๆคือทีมฟุตบอลชายไทยณขณะนี้เป็นอันดับเจ็ดแล้วครับ
จากบนหรือจากล่าง
เป็นอันดับเจ็ดของอาเซียนนะครับไม่ได้อันดับเจ็ดของโลก
อ๋อ ครับ
นั่นหมายความว่าเราตามหลังฟิลิปปินส์พม่าเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์เรานำแค่ลาวกับเขมรครับคุณคุณวรวีคุณสุดยอดมาก
อื้อหือ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเราจะได้มีแรงฮึด
เมื่อไหร่จะไปสักที และนี่พี่รู้ไหมตอนนี้เขาเตะกันอยู่ที่ที่อินชอนเกม
<laughs> ครับ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย under ยี่สิบสาม คืออายุต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบสาม ปีที่ไปเตะเอเชียนเกม
ครับ
หนิงส่งส่งซิกมาอาถ่ายหน่อยหนิงตอนนี้ถ่ายหน่อยว่าเท่าไหร่
สองศู
หนิงบอกว่าไทยนำ สองศูนย์
นย์สองศูนย์แล
ครับ
เหลืออยู่สักประมาณ
้ว
ยี่สิบ นาที ขอโทษนะครับเมื่อวานซืนอินโดเขาเล่นไม่เต็มฝีเท้าเขาถล่มตีมอร์ทีมเนี้ย เจ็ดศูนย์ ครับ
อืม
ดึงดึงสองสลึงเขายิงไป เจ็ดศูนย์
เฮ้ยเราเกรงใจเขาเปล่า
ปะโถเกรงใจอะไรละมันห่วย
โอ้โหงี้เลยเหรอ
เฮ้ย
นายกสมาคมอ่ะ
โอ
อื
อืม
้ย
ม
ไม่ใช่หรอกครับคือ คือผลงานเนี่ย
กระบวนการบริหารจัดการและวิสัยทัศน์ใช่ไหม
มันไม่ไหวจริงๆนะฮะตอนนี้นำ
อืม
สองศูนย์
ครับ
เดี๋ยวนัดสุดท้ายเจออินโด
ครับ
ค่ะ
เจออินโดนีเซีย จะต้องแข่งกันนะ ว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งในสาย
ครับ
แล้วอินโดนัดแรกยิงไปเจ็ด ทีมเดียวกันตอนนี้เรานำไปสองนัดแรกเราเจอมาลดีฟ
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินว่ามาลดีฟเตะฟุตบอลเป็น
ฮะ
อืมอืม
เราชนะไปมากเลยครับ สองศูนย์
ครับ
แบบบุกอยู่ฝั่งหนึ่งเองนะ แล้วยิงตลอดแต่ยิงไปสองลูก แต่ขอโทษ มาลดีฟอันดับโลกเหนือกว่าเราครับ
อื
ครับ
นี่ผมก็เพิ่งรู้นะ
มค่ะ
อืม
แล้วรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะ ทีมชาติไทยไม่เคยมีนัดอุ่นเครื่องไม่เคยมีนัดแข่งเป็นทางการมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าปีจึงทำให้อันดับโลกของทีมชาติไทยตกลงมาเรื่อยๆใครบางคนจะบอกว่าไม่มีผลแต่มีผลครับเขามีผลตอนจัดอันดับเขามีผลตอนที่จะวางสายการแข่งขันทีมที่อันดับบวยๆก็มักจะไปเจอทีมที่แข็งที่สุด
ครับ
อืม
เพราะมันเป็นการคัดเลือกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อด้อยของการบริหารจัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วคุณผู้ชมดูเถอะครับว่าผมว่านะเอเชียนเกมรอบนี้อาจจะไม่พ้นรอบแรก
อืม
อ๋ออาจจะไม่พ้นรอบสอง
ครับ
อืมนะครับก็
ค่ะ
แล้วเขาไปแข่งกีฬากันยังไงฮะที่อินชอนเกมเนี่ยแจกถุงยางในหมู่บ้านนักกีฬาไปแล้ว
ลองดูกันแล้วกัน
ห้าพัน ชิ้น จากเป้า
เอาไว้เป่าลูกโป่งเอาไว้เป่าลูกโป่ง
จากเป้าที่จะแจกหนึ่งแสนชิ้นปรากฏว่าสามวันหมดไปแล้ว ห้าพัน ชิ้น
คือนักกีฬาเนี่ยพี่ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องกระโดดแล้วก็หายใจต้องใช้ปอดที่แข็งแรงเขาเอาไว้เป่าลูกโป่งให้ปอดแข็งแรงถูกต้องถูกต้อง
ต้องอบอุ่นร่างกายเหรอฮะ อ๋อเหรอครับ ฮะ ครับ จึงต้องฝึกปอดใช่ไหมฮะ
เอ้ยเดี๋ยวนะลูกโป่งนี่เขาไว้ใช้ในพิธีเปิดด้วยปะ
อืม
ไม่ใช่แล้วอันนั้นอันนั้นอัดอัดแก๊สไฮโดรเจนลูกโป่งมันจะได้ลอย
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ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  อ๋อ
ดูสิเขาบอกเนี่ยสามพันวันแรกแจกไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
ฮะ
ไปไปเรื่องเบาๆหน่อย
ครับ
เมื่อพูดถึง ศาลเจ้าหรือว่าศาลเพียงตาหรืออะไรเงี้ยในบ้านเราเนี่ยเราก็จะมี
เราก็จะนึกถึงในวัฒนธรรมเอเชีย
เนาะศาลอะไรมีเต็มไปหมดเลยเนาะ
ถ้าถ้าแถวบ้านผมนะเขาจะเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่าตีจูเอียะ
อืม
อืม
ฝรั่งมาก
ตีจูเอียะวันนี้ภาษาภาษาจีนวันละคำนะเมื่อกี้บอกตีจูเอียะเจ้า
อ่าตีจูเอียะ
อืม
ที่
อ่า
ที่ที่ที่เราไหว้นะครับอ่า
อ๋อ ค่ะ
อ๋อนั่นอยู่ในบ้านใช่ไหมที่เล็ก
ตีจูเอียะอ่าอันนั้น ถ้าศาลพระภูอ๋อใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะเจ้าที่เจ้าทางอยู่
ๆติจูเอครับ
แดงแดง
ในบ้านอ่ะก็แล้วแต่บางบ้านเดี๋ยวนี้เป็นหินอ่อนสีขาวอ่านะครับตีจูเอียะ
อ๋อสีขาวค่ะ ค่ะ
ทำไมครับ
คืออันเนี้ยปกติเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมแบบตะวันออกนะเราจะมีศาลเจ้า
ใช่
ใช่ใช่
แบบนี้กันแต่ว่าที่อเมริกา
ฮะ
เขาก็มีศาลเหมือนกันนะคะ
ที่ไหนนะ
อเมริกาเมืองอีสต์เลกในรัฐโอ๊กแลนด์ของอเมริกามีการตั้งศาลเจ้าในเมืองนี้ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ ภายหลังการวางศาลเจ้าเนี้ยเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจอย่างเช่นผู้คนเลิกทิ้งขยะอย่างไม่เป็นที่
โว้ว
พวกมือบอลที่เคยไปพ่นสีพวกแบบเอ่อกราฟฟิตี้ตามกำแพงต่างๆก็น้อยลงการค้ายาเสพติดก็น้อยลงหรือแม้แต่โสเภณีก็หากินแถวนั้นน้อยลงด้วยค่ะ
เออ
อืม
เออศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีขนาดสองฟุตถูกตั้งโดยนายแดนสตีเวนสันนายแดนคนนี้ไม่ได้เป็นชาวพุทธนะคะเขาบอกว่าเขาซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ขายวัตถุอะไรบางอย่างแล้วก็เครื่องเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาวางไว้นะคะ แต่พอเอามาวางไว้ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ต่างๆปัญหาทางสังคมเนี่ยมันดีขึ้นนะคะพอสอบถามไปยังสำนักงานตำรวจประจำเมืองเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ยมันจริงว่ะสถิติอาชญากรรมลดลงถึง
มันเปลี่ยนไป ครับ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ชาวบ้านบอกว่าทุกคนทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้ศาลพระภูมินี้ค่ะนับตั้งแต่ปี
<laughs>
สองพันสิบสอง มีคนมากราบไหว้บนศาลพระภูมิแห่งนี้รวมถึงผู้หญิงซึ่งแต่งตัวในชุดพิธีทางศาสนาก็มารวมตัวกราบไหว้นะคะในช่วงสองปีที่ผ่านมาสถิติการจี้ปล้นลดลงการทำร้ายร่างกายลดลงการย่องเบาลดลงการค้ายาเสพติดก็ลดลง
เออ
อืม
การค้าประเวณีก็ลดลงค่ะชาวบ้านแถบนี้เนี่ยบูชาศาลเจ้าแห่งนี้มากแล้วบอกว่ายังไงก็แล้วแต่จะไม่ยอมขนศาลเจ้าแห่งนี้ออกไปจากพื้นที่แน่นอน เออแปลกดีเนาะ
อืม ครับ
อื
เดี๋ยวก็ตั้งกันเพิ่มเลยละครับ
ม
<laughs> ดูดิ
คือ
เพราะศาลใหญ่เหมือนกันนะ
เรา ศาลใหญ่เหมือนกันแล้วเราก็จะเห็นฝรั่งมาไหว้ศาลอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
พี่ปูครับรูปรูปรูปปั้น
เมื่อกี้เห็นพระพุทธรูปแต่เป็นศิลปะจีนครับ
เสมือนพระพุทธรูปเออเอออันนั้นศิลปะของอะไรอะพี่
ศิลปะจีนครับ
ออกออกทางจีนแต่แต่คุณคนนี้ซอตรังใช่ไหม
ครับ นี่จะเป็นเวียดนาม
ซาวตรังเออน่าจะ
อืม
น่าจะเป็น
ซาว
แต่
เวียดนาม
ตรัง
แต่นั่นก็น่าจะเป็นคนเอเชียที่อยู่ใน
เอเชียทั้งนั้น
เอเชีย
พื้นที่นี้นะคะ
เลยคือคือท่าไหว้นี่บรรพบุรุษผมทั้งนั้นเลย
จีนเลย
เอ
ครับท่าไหว้
นะครับแต่เวียดนาม
อ
เนี่ย
ก็เป็นวัฒนธรรมจีนเหมือนกัน
ฮะ
เออเออ
เออ เออ
นะ
แต่แต่แปลกที่ปัญหาสังคมต่างๆอาชญากรรมต่างๆลดลงอ่ะ
ก็แปลกดีนะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเออเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
อ่ะก็ท่านดาพงษ์น่าจะตั้งศาลบ้างนะครับ <laughs> นะคือพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณเนี่ยท่านเป็นห่วงเรื่องปัญหาขยะ
ฮะ
คนทิ้งไว้ตรงนู้นตรงนี้นะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็บอกว่าปัจจุบันสถานการณ์ขยะน่าเป็นห่วงมากมีขยะในระบบเพิ่มขึ้นสองเท่าในรอบ ยี่สิบ ปีกว่า ยี่สิบแปด ล้านตันโดยมีบ่อขยะกว่า สองพันสี่ร้อย แห่งแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการจัดการที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับก็เลยส่งผลให้ เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมขึ้นมาจะมีผลต่อการจัดการปัญหาขยะทั้งหมดเป็นอย่างยิ่งท่านก็เลยมีแนวคิดว่าจะต้องเร่งจัดการปัญหาขยะทั้งหมดเนี้ยให้จบภายในหนึ่งปีนี้คือปัญหาขยะค้างเก่าที่กองอยู่ตรงนั้นอยู่ในบ่อโน้นบ่อนั้นบ่อนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้จบภายในหนึ่งปีเพื่อตัดปัญหาทิ้งไปส่วนปัญหาทุกเดือนทุกเดือนที่เพิ่มมาเป็นขยะใหม่นั้นมันจะได้บริหารจัดการง่ายนี่คือแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ขยะปัญหาขยะ
อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะของข่าวฟ้ายามเย็นในวันนี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเช่นเคย ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีโดยประมาณทางสถานีฟ้าวันใหม่นะคะพี่ปูพี่ต้นกับหนิงลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ